อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยอ๋อมันซ้อมก่อนอ๋อนี่กระโดด ปึ๊บ มันกระโดดไม่ถึงวะเฮ้ย อ๋อมันโดดได้2ทีเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ อ๋อลงไงอ่ะ เอาลงไงวะเฮ้ย เอาลงไงวะ กด S Space Bar จำกด Shift กระโดดสั้น กด J เฮ้ยผมมันมีต่อยด้วยเหรอ อ๋ออะไรวะเนี่ย ก็มียิงลำแสงด้วยเหรอ เอาไม่ใช่นี่หว่าเป่าลูกโป่งเฮ้ยนี่บาเรีย เอาแล้วลงไงอ่ะ ลงกด S แล้วก็ L ไม่ใช่ละมันลงไงวะเฮ้ย ลงไงวะ อ๋อกดลง2ทีโอเคสอน เอ้าอะไรวะน่ะอยู่ดีกระโดดขึ้นไปเฉยเลย กด L L บวก B ไม่เห็นมีอะไรเลย W บวก L W บวก L ก็คือกระโดดหย่อย แล้ว L บวก B ล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย L ขึ้น L ขึ้นแล้วก็ L บวก B มันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยนะ เป็นว่ามันกระโดดนี้อ๋อเกาะอ๋อเกาะ โอ้โหเล่นยากเอาเรื่องเฮ้ยเขาบอกว่าเราใช้ได้ กดลง2ที <coughs> เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ AJ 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 มันทำอะไรได้ปะ อ๋อเตะ อ๋อนี่ต่อย อ๋อนี่ back kick back kick อ๋อนี่ back kick อ๋อนี่โจมตีด้านบนเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เป่าลูกโป่ง กระปุ่มแม่งอย่างเยอะเลย โอ้โหมันจะแรงอะไรขนาดนั้น เฮ้ยมันจับเวลาแล้วนี่หว่า เฮ้ยมันจับเวลาแล้วต้องรีบ เฮ้ยอ้าวกระโดดต่อยเลยแล้วกัน ไปแล้ว นี่แน่เอาเฮ้ยมันไม่ได้ต้องเป็น B B L อ๋อ โหเราต้องปุ่มมั่งใช้เยอะอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะเอ้าฉลาม โอ้ โอ้ยพุ่งไปยังไงวะ อ๋อเอาฉลามบินเข้าไปได้โอ้โหแบบแม่งประหลาดประหลาดดีว่ะเฮ้ย <laughs> ผ่านแล้วสุดยอดไปเลย โอเคครับผมผ่าน tutorial แล้วอ๋อนี่กด play ต่อได้เลยอ๋อนี่ไง มี Into Battle Story Mode เอาว่ะเราลองไป Story Mode แล้วกันนะ ตามเนื้อเรื่องตามเนื้อเรื่องก่อน เอา Coming Soon ยังไม่มีให้เล่นโอ้โหเอ้ยอันนั้นแรกแล้วกัน 1-1 อันนี้นัวนัวหลายคนเราไปหลายคนเลย เลือกก่อน Regional เราอยู่เอเชียเราก็ต้องเล่นกับคนเอเชีย เอาเรากดไงอ๋อเข้าคิวก่อน อะไรอะ แมปแปลกๆพี่เอจุบๆอะไรวะน่ะ เฮ้ยมีเลือกตัวด้วยเหรอเป็ดว่ะ เฮ้ยแต่ละตัวนี่เราเด็กเอาเด็กเด็กนี่แหละ เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยมีหัวใส่ เฮ้ยเปลี่ยนสีว่ะ ไอ้สีเนี้ยน่ารักสุดละ ไปโลด มีด่านด้วยเหรอ นี้แล้วกัน เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วว่ะเอาไอ้3 4 5มันมาด้วยว่ะเฮ้ย3 4 5มาไงก็ไม่รู้ พร้อมลุยพร้อมลุยเรากดพร้อมตรงไหนอ่ะ อ๋อลอยนี่เลือกตัวเอาว่างานเนี้ย มั่วจัด พี่เล่นเกมอะไรเล่นยากจัด ไอมีคนแนะนำมาครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมตัวผมอยู่ไหนวะอ๋อนี่เจอแล้ว ฉลามฉลาม เฮ้ย คือหุกขวาหุกขวาโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย3 4 5เราเป็นเราอุ้ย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 มันเคลี้ยงอะไรไม่รู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีก่อนดีกว่า ฉลามหนี ฉลามหนีเฮ้ยคิดออกแล้วเดี๋ยวขึ้นไปช่วยนั่นดีกว่า เออกระโดดมาแล้ว โอ้เอาค่ะโอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ เอ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมโอ้โห เอ้ย3 4 5เราจับมือก่อนลุมไปนั่นก่อน ลุม ต่อยผิดตัวโทษโทษนี่ลุมไปตัวดำก่อนอุ้ยโหโดนเอาประคัดว่ะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอย่าตีกันเองอย่าตีกันเองเราจับมือก่อน โอ้ยโหไอตัวนี้มันโหดว่ะ โอ้ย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  เฮ้ยเอ้ยมันขี่ไอ้นั่นด้วย โอ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็น เจอหลาวหลาวโคตรมั่วเลยเกมนี้บอกเลย เฮ้ยเราต้องขึ้นไปจัดการไอ้ตัวนั้นว่ะ มันเนียนอยู่ข้างบนน่ะนี่แน่เตะไป เป่าลูกโป่งอุ้ยกระเด็นเลย โคตรมั่วบอกเลยเกมนี้กระโดดขึ้นไป เฮ้ยมันลงมาแล้วนี่หว่า เจอฉลามฉลามเจอพี่หลามพี่หลามชนอุ้ย เจอพี่หลามชนโอ้ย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 เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ย เจอพี่หลามชน นี่แน่ combo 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 คอมจอยพี่หลามชนบาปเข้าไปนี่แน่ combo ต่ออุ้ยอุ้ยโหมันเตะกระเด็นเลย โอ้ยพักก่อนพักก่อน แอบ ลงมาแล้วลงมาจอยจอยด้วยจอยจอยด้วยนี่แน่เตะก้านคอไป หลามอุ้ย หลาม เตะก้านคอไปหนึ่งที กระโดดฟันอุ้ยกระเด็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยจะมอง พี่หลามมาแล้ว อุ้ยมันกระเด็นออกนอกจอไปเลยว่ะ โอ้โห พี่หลามมาแล้วคอมโบคอมจอยเตะอัดมุมโอ้โหกระเด็นกระดอน โอ้ย อ๋อตายไปเลยนี่หว่าอ๋อต้องเท่าไหร่ 200% เหรอ นี่แน่ นี่แน่เจอลูกระเบิดเอ้ยลูกโป่ง ลูกโป่งเจอนี่เลยพี่หลามนี่เตะก้านคอเตะเข้าไปเตะเตะเตะโอ๊ยอุ้ยอุ้ย อัดมุมเหรออัดมุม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 โอ้ยโอ้ยเจอพี่หลามพี่หลาม เฮ้ยขึ้นไปเอามันข้างบนก่อนนี้เรามาตีกันเองทำไมเนี่ยมันดูเราต่อยกันอยู่เนี่ย เอ้ยดีเอ้ยอย่าพึ่งสงบศึกก่อนโอ้ย โอ้ย นี่เอาไอ้นี่ก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไอ้นี่ก่อนหลาม เอ้ยลูกโป่ง พี่หลามนี่เจอพี่หลามแล้ว combo คอมจอย combo คอมจอยเตะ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 อุ้ยโหบอกว่าอย่าพึ่ง อีแน่พี่หลามอุ้ยโหมันเคลี้ยงโอ้ยกระเด็น โอ้ย พี่หลามนี่แน่เจอพี่หลามโอ้ยกระเด็นเงี้ย พี่หลามเฮีย เจอพี่หลาม เอาผิดทางโอ้โหเอ้ย พี่หลาม พี่หลามอุ้ยโอ้โหมันชาร์จว่ะโอ้โหกระเด็นเงี้ย เราซุ่มโป่งอยู่ข้างบนนะ <laughs> ซุ่มโป่งนะ ซุ่มโป่งให้มันตีกันไปก่อน เอารอจังหวะทีเผลอ เฮ้ยมันอัดมุมมันเดี๋ยวเราโดดไปตรงนี้ด้วย เฮ้ยมัน เนี่ยเฮ้ยมันหลาม เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเอามันหนี โอ้ย เฮ้ยมันเริ่มเป็นงานว่ะ เอ้ยหัวชาร์จพลัง เจอลูกโป่ง ลูกโป่งโอ้ยไม่โดนเจอพี่หลามนี่พี่หลามมาหลามคืนนี่เตะก้านคอไปเฮ้ยไอ้นี่มันมายืนชิวเกินมา ชิวเกินไปแล้ว ลูกโป่งไปกินพี่หลาม โห บาเลีย เรียบร้อย บอกเลยมิสเตอร์เอของแท้ <laughs> เฮ้ย ฮาดีว่ะเกมเนี้ย โคตรมั่วแต่ก็มันอยู่นะ rematch เปล่า rematch เปล่า เอ้ยเดี๋ยวออกไปดูดีกว่าว่ามีใครเข้ามาบ้างเผื่อมีคนอยากเล่นด้วย